IDC เนี่ยเขาจะคล้ายๆหมอดูนะคะเขาก็จะบอก predict เอาไว้ว่าในปี 2028 เนี่ย เราจะมีแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้นถึง 1,000 ล้านแอปพลิเคชันที่จะใช้นะคะ คราวนี้การที่มีแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นตามมาก็คือ Data Data ก็จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ <coughs> และคราวนี้เนี่ย เราจะแก้ปัญหาการที่มี Data เพิ่มขึ้นทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยมี reliability สูงขึ้นได้ยังไงนะคะ เราก็จะมาดูกันถึงเรื่องของคำว่า Event มีใครรู้จัก Event หรือว่า Kafka ในห้องนี้ไหมคะ ยกมือหน่อยได้ไหมคะอ๋อมีนะคะ มีคนรู้จัก Event กับ Kafka อันนี้จะอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยินคำว่า Event Event เนี่ยคืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาหนึ่ง อย่างเช่น เราหยิบเสื้อ ถ้าเราจะหยิบเสื้อนะคะ เสื้อ Tag Smith Chicago ตัวนี้ใส่ตะกร้านะคะ Add to cart อันเนี้ยเรียกว่า1 Event เป็นการกระทำที่เราทำณช่วงเวลาหนึ่งนะคะ หรือเรามีการ create ตัว customer profile เรามีการ search product เรามีการจ่ายเงินแต่ละ transaction หรือแต่ละการกระทำอันนั้นเนี่ยคือ event นะคะ แล้วก็ event เนี่ยจะมีได้ตั้งแต่สภาพอากาศมาจาก mobile application มาจากเว็บแอปพลิเคชัน หรือมาจากพวก geolocation ต่างๆนะคะ อนาคตเนี่ยเราจะมีรถที่ขับเองได้ พวกนั้นอาศัย IoT แล้วก็ต้องอาศัยอีเวนต์ต่างๆ ที่มาจากเซ็นเซอร์ที่มาจากรถเหมือนกันนะคะ อ้าวกดผิดนะคะ ถัดไปนะคะ ปัจจุบันเนี่ย แอปพลิเคชันที่เราพัฒนากันขึ้นมาเนี่ย เราจะพัฒนาอยู่ใน Architecture ที่เป็น Microservice มีบริษัทไหนที่ใช้ Microservice อยู่แล้วบ้างไหมคะ น่าจะมีนะคะ รันบนคอนเทนเนอร์เป็น Microservice Service A คุยกับ B B คุยกับ C แล้วก็ A คุยกับ C คราวนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นว่าถ้า Microservice B เนี่ยตายไปแอปพลิเคชันเนี้ย ก็ จะเกิดไฟลุกท่วมนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันนี้จะใช้การไม่ได้ คราวนี้ pattern นี้เนี่ยเขาก็เลย เกิดที่จะมี pattern หนึ่งที่จะมาแก้ปัญหาอันนี้นะคะ ให้ pattern นั้นเนี่ยเรียกว่า Event Driven Architecture นะคะ ก็คือว่าเวลาที่ Microservice เนี่ยมีการคุยกัน นอกจากจะส่งข้อมูลลง Database หรือส่งข้อมูล ไปแล้วเนี่ยนะคะ จะมีการส่งข้อมูลเนี่ยเข้ากับตัว Event Backbone นะคะ เพื่อที่ว่าถ้า ลูกค้า เลือกของแล้วใส่ตะกร้าแล้วชำระเงินแล้ว แต่ระบบชิปปิ้งเราเกิดผิดปกติต่อกับ external shipping เราไม่ได้ การทำ transaction นั้นก็ยังถือว่า success อยู่หรือสำเร็จอยู่ เพราะว่า Data ที่มีการ process แล้วเนี่ย มันถูกเก็บอยู่ใน Event Backbone ตัวนี้แล้วนะคะ ตัว Event Driven Architecture ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะ ถัดไปนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างว่าถ้าเรามี Service Catalog นะคะเขาก็จะมา Order ดึงข้อมูลจาก Service Catalog ใส่ Topic ที่เป็น SKU ผ่าน Order Service มาใส่ตัว Topic ที่เป็น Order มีการจ่ายเงิน ไปตัดเงินเรียบร้อยมา Notification ดึงข้อมูล Customer ที่อยู่เพื่อที่จะมีการส่ง แล้วก็พอส่งเสร็จก็จะมีการ shipment นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Event Backbone ทั้งหมดนะคะในแต่ละจุดตรงนี้นะคะ ซึ่งการเอาตัว EDA หรือ Event Architecture เข้ามาเนี่ย โดยปกติเนี่ยเขาจะเอามาใช้กัน 8 use case ด้วยกัน 1 นะคะ ที่ใช้บ่อยๆ ก็คือทำเรื่องของตัว streaming data ก็คือเอา Data ต่างๆเนี่ยมารวมกันนะคะ เพื่อส่งผ่านไปยังตัว Machine Learning ให้ process นะคะ 2. ทำ log aggregation แอปพลิเคชันต่างๆ ที่เรารันอยู่บนคอนเทนเนอร์เนี่ย เรามีการ scale ตัวคอนเทนเนอร์ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก คราวนี้ log ของแอปพลิเคชันเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนมี 4 ตัว 5 ตัวแอดมินยังสามารถที่จะเข้าไปดูได้ แต่อันนี้มันมีเป็น 10 ตัว 20 ตัว 30 ตัว เราจะทำยังไงให้สามารถที่จะมา search log และหาปัญหาของแอปพลิเคชันได้นะคะ ก็คือใช้ตัว Kafka เนี่ยเอามาดึงเอาตัว log จากตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยไปเก็บไว้ในที่เดียวกันอย่างเช่นพวก Elasticsearch เพื่อมาทำการ search ค้นหาได้ในอนาคตนะคะ หรือทำเป็น Messaging Queue คุยกันระหว่างระบบทำ Data Replication จาก DB2 1 ไปอีก DB2 พวกนี้นะคะ ใช้ Kafka มาเป็นตัวกลาง อีกอันหนึ่งที่ใช้กันบ่อยก็คือ Monitoring and Alert ทำพวก Fraud Detection นะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติถอนเงินมากกว่า threshold ที่ตั้งไว้ หรืออะไรที่มันมีการ cancel order ผิดปกติก็คือทำ monitoring and alert รวมถึงนะคะทำ change data capture ถ้าเรามีระบบ legacy เก่าๆ อย่างพวก mainframe นะคะหรือ AS400 เราต้องการที่จะเอา data ออกจากระบบพวกนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะให้มัน push ลงคิวแล้วลงตัว event stream เนี่ยเพื่อไปเก็บใน database อื่นได้ทำ change data capture แล้วก็มาใช้ database พวกนี้ process ต่อได้ทำ system migration นะคะ ตัว Kafka เนี่ยจะสามารถที่จะทำ System Migration ได้ก็คือทำ Service Micro Service เวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2 รันพร้อมกันนะคะ แล้วก็ให้มีการทดสอบเรียกใช้เวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2 พร้อมกัน เอาข้อมูลที่ได้จากเวอร์ชัน1 และเวอร์ชัน2เนี่ยมา reconcile กันดูว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันแปลว่า ไอตัวเวอร์ชัน2 ใช้ได้ก็คือถอด service ของเวอร์ชัน1เนี่ยทิ้งไปได้เลยนะคะ อีกอันนึงก็คือทำ real time analytics นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์มากเลยก็คือเราไม่ต้องไปรอ process batch process กลางคืน เราสามารถ process event ได้ณขณะ real time เลยนะคะเรามาดูกันนะคะ ซึ่งไอตัว base foundation ของมันเนี่ยก็คือตัว Kafka นะคะเป็น Open Source แต่ตัว IBM เนี่ยค่ะเขามีการพัฒนาจาก Open Source ขึ้นมาเป็น Product นะคะเขาเรียก Product นี้ว่าตัว IBM Event Automation ซึ่งจะมีโมดูลอยู่ทั้งหมด 3 โมดูล คือ Event Stream นะคะ Event Endpoint Management และ Event Processing เรามาดูไปทีละตัวนะคะ มาดูตัวแรกก่อนเลยค่ะ Event Stream Event Stream เนี่ยพัฒนาตัว Kafka ขึ้นมานะคะ พัฒนามาให้มีอะไร Admin UI มีหน้า Admin ถ้าใช้ Kafka ธรรมดาต้องใช้เป็น Command Line นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการทำมีตัว Connector Catalog นะคะทำ Geo Replication ข้าม site ได้ระหว่าง Production กับ DR ตัว Open Source มันทำไม่ได้นะคะ มีการใช้ตัว API Curio เพื่อมาเก็บ schema ว่า Data ที่เข้ามาเนี่ย schema ของ Consumer กับ Producer เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า มีการใช้ StreamC นะคะมาทำเรื่องของตัวในการสร้างตัว Kafka เป็น template ในการสร้างอัตโนมัติให้เรานะคะ เราไม่ต้องใช้ Command Line อีกต่อไปนะคะ ก็ถ้าจะมาดูก็เนี่ยค่ะ มี Admin UI ทำ Schema Registry Admin API ให้ Kafka Connect แล้วก็มีเรื่องของตัว Mirror Maker ที่จะทำ Geolocation ให้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นรายละเอียดของหน้าเมื่อกี้นะคะ ถ้าดาวน์โหลดไปก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ แต่ที่อยากจะไฮไลท์เพิ่มก็คือมีเรื่องของ Health Check ก็คือ Identify Issue ที่เกิดกับ Cluster กับ Broker ได้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะหาปัญหาหรืออะไรเนี่ยไอตัวที่เป็น Open Source เนี่ยมันค่อนข้างจะหายาก แต่ว่าไอตัวเนี้ยจะบอก Health Check ของตัว Kafka ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Cluster Template Kafka Broker เนี่ยมันจะมี template ของมันอยู่ ทาง IBM เนี่ยให้ template ที่เป็น Production ก็คือทำเรื่อง Authentication Authorization แล้วก็ Encryption มาเป็น Production Pattern นะคะ รวมถึง provide template สำหรับ development ที่ไม่ต้องการไอ้พวกฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านั้นมาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือตัว Event Stream นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นตัว Connector ที่ IBM provide มาให้กับตัว Event Stream มีทั้งหมด 58 Connector นะคะ ตัวถัดไปนะคะเป็น Event Endpoint Management นะคะ ถ้าเรามีตัว broker เก็บ Data แล้วเรามี Topic ต่างๆ ที่อยู่ในตัว broker แล้วในตัว broker ก็มี Event แล้ว เราจะต้องมีตัวหนึ่งนะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัว Gateway เมื่อก่อนเรารู้จัก Web App Firewall API Gateway วันนี้เราจะมาได้ยินคำใหม่คือ Event Gateway นะคะ เพราะว่าถ้าเรามีการใช้ Event มี Data เยอะๆ อยู่บนตัว Event Broker แล้วเนี่ย เราจะมี Gateway เพื่อทำหน้าที่ในการ Control Policy นะคะ มีหน้าที่ในการ Decoupling Routing ทำ Security มีตัว Manager คอย Control พวกว่าเราจะมี Topic อะไร Definition อะไรบ้างนะคะ มีการทำ Access Control Policy Admin ตรงนี้ตัว Manager ก็จะส่ง Policy ไปหาตัว Event Gateway แล้วรวมถึงนะคะ มีการทำ Catalog ให้ด้วยว่าในองค์กรของเราเนี่ย มีการใช้ Topic อะไรอยู่บ้าง เพื่อที่จะ reusable ไม่ต้องการสร้าง Topic อะไรซ้ำๆ ไม่ต้องใช้อะไรแล้วก็สร้างทีนึงแล้วก็ทิ้งแล้วอีกทีนึงก็มาสร้างอีกทีนึง ก็มี Catalog ให้ด้วยเป็น Automatic Discovery ให้นะคะ แล้วก็ทำเรื่องของ Self Service Subscribe ให้ได้ด้วยนะคะ ปกติเวลาเราจะ subscribe เพื่อให้ consumer ไปเอา message ออกมาจากตัว broker ค่ะ มัน connect ได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยเรามีหน้าจอที่ว่าเขาต้องการใช้ topic อะไร แล้วก็ไป subscribe subscribe เนี่ยมีแบบ subscribe แล้วใช้ได้เลยกับ subscribe แล้วก็ต้องการ approve นะคะ มี 2 แบบ มี approval process ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอนะคะว่า โอเค เวลาที่เขา discover มาแล้วเนี่ย จะเห็น topic เป็นแบบนี้ เราสามารถเพิ่มแท็กง่ายเพื่อการ search รวมถึงใส่ตัว definition ได้ด้วยนะคะว่าไอตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไร ตัวอย่างของ message ที่จะอยู่ใน broker นี้คืออะไร มีกี่ partition มีกี่ replica นะคะ เป็น information อันนี้เป็น architecture ของมันว่าถ้าเรามีตัว Event Endpoint Management แล้วเนี่ย มันจะอยู่ข้างหน้า Event Topic ตรงนี้เห็นไหมคะ คอยขวางเอาไว้ ก่อนที่ consumer ต่างๆ เนี่ยจะเข้ามาหามันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการขอ access topic นะคะว่าถ้าเรามี topic อะไรอยู่ มีคนมาขอ subscribe เนี่ยเราจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ หน้าเมื่อกี้ขอ subscribe หน้านี้จะเป็นแบบapprove นะคะว่าให้ใช้ topic นั้นได้นะคะหรือเป็นแบบ self service ว่าขอมาแล้วใช้ได้เลย ก็คือ topic ที่ไม่ได้สำคัญมาก เราก็ไม่ต้องการ approval แต่ถ้า topic ไหนสำคัญมาก เราต้องมีการขอ approval นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะทำเรื่องของ schema filter ถ้ามีคน producer ที่ส่ง message หรือส่ง event เข้ามาแต่ไม่ถูก schema ของ topic นั้นเนี่ยเราจะปกติเราจะ handle ยังไงนะคะ เวลา consumer เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้มาช่วย control เนี่ยมันจะ consume ทุก message นะคะ แต่ว่าถ้ามีตัวนี้มาช่วย control เนี่ยตัวที่มันผิด schema เนี่ย record 1 2 3 นะคะ มันจะไม่ให้ consumer consume ออกไป มันจะทิ้งเอาไว้ในนั้นก็คือเป็น message ที่จะต้องการเอามา analyze เพิ่มเติมว่า เอ้ย มันผิด format ผิด format เพราะอะไร แล้วใครเป็นคนส่งมานะคะ ถัดไปนะคะก็คือทำไมเราถึงต้องการ gateway เพราะว่าเราต้องการที่จะทำให้มันเป็น centralize ตรงกลาง เป็น proxy ในการคุยกับตัว event broker ข้างหลังไอ้ Kafka cluster ข้างหลัง ไม่ว่าตัว topic นี้จะอยู่บน cluster ไหนเนี่ย ถ้าเราคุยผ่านตัว Event Gateway เนี่ย ตัวนี้จะเป็นคน routing ให้เราเองอัตโนมัตินะคะ เราไม่สนใจเลยว่ามันจะอยู่ broker 1 broker 2 หรือ broker 3 ตัวนี้จะเป็นคน routing ไปให้เรานะคะ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันที่มาเป็น consumer เนี่ย option แต่ละ option เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะคะ ตัว Event Gateway จะรู้แล้วก็แปลงให้เองอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เขาทำอย่างที่บอกนะคะคือ transform ถ้ามี personal information data เข้ามาอย่างเช่น พวกบัตรเครดิตเนี่ยเราสามารถถอดได้ที่ Event Gateway นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะกลับมาเป็น Data ที่ถูกต้องทาง developer เนี่ยไม่ต้องเอา logic ตรงนี้ไป implement นะคะ ก็คืออะไรที่ต้องใช้ร่วมกันหรือว่ามีการใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือมาทำที่ตัว gateway ตัวนี้นะคะ ถัดไปอีกส่วนหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือ Event Automation นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวใจหลักของตัว pattern นี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการ processing แบบ real time นะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีตัว Kafka เนี่ยจะต่อกับตัว Apache Spark ที่ทำหน้าที่ในการทำเรื่องของ real time analysis อันนี้ แต่ว่าอันนี้มันต้องเป็นการเขียนโค้ด IBM เนี่ยเอามาพัฒนาต่อนะคะ ด้วยการเอา Event Processing เนี่ยมาขวางตรงกลาง ก่อนที่จะถึง Gateway นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะถึง Consumer ตัวนี้ทำหน้าที่ในการตั้งแต่ filter นะคะ aggregate enrichment pattern matching แล้วก็ join data ต่างๆ เราอาจจะเอา event ที่เป็นอากาศแอปพลิเคชันเว็บแอปพลิเคชัน location มา process ร่วมกันเห็นไหมคะ มันจะมีสีส้มเหลือง แดงเขียว เราจะแปลง process แปลง Data ที่อยู่ใน Event นั้นใหม่นะคะ แล้วก็เอามาส่งต่อให้หา consumer ตัวนี้ทำเป็น Event Processing ก็คือไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมข้างนอก มาทำที่ตัว Event Processing เลยนะคะ ถัดไปนะคะก็คือตัวเนี้ยมันพัฒนาขึ้นมาโดยใช้เป็น GUI drag and drop นะคะ ก็จะมีทำเป็น flow ได้ว่าอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็น flow ว่าทำไมออเดอร์ใหญ่ ๆ ถึงถูก cancel มันมีอะไรผิดปกติกับการที่เราทำโปรโมชั่นนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะคะ มันก็จะมีตั้งแต่ combine filter aggregate แล้วก็ transform มาให้เรา node ให้เราใช้เลยนะคะ อันนี้ แล้วพอเราทำเสร็จเนี่ย เราสามารถ run จากผ่านจากหน้าจอได้ หรือว่าจะ export ไป run บนตัว Apache Spring นะแล้วก็เมื่อสิ้นเดือนนี้เนี่ยมันเพิ่งที่จะ run ไป export บนตัว OpenShift ได้นะคะ พอได้ผล run ออกมาแล้วเนี่ยเราจะเอาผล run เนี่ยไปใช้ต่อได้เลยว่าอย่างสมมุติว่าพวกวัน Double Day อย่างเงี้ยทำไมเวลาเราจัด flash sale แล้วยอดขายเราถึงไม่ขึ้น User ไปดู Product ตัวอื่นหรือเปล่า real time จากตัวโบรกเกอร์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปลง Database ไม่ต้องเราต้องลง BI เพราะว่าวันเราต้องการข้อมูล real time ณขณะนั้นเพื่อที่จะเอามาออกแคมเปญหรือออก Marketing เพื่อเพิ่ม Up Revenue นะคะ แล้วก็ตัว Event Processing เนี่ยมันยังก็ให้เรากำหนดเป็น time ได้นะคะ แล้วก็มีเหมือนสูตรอยู่บน Excel เนี่ยค่ะ ให้มาจัดการข้อมูลที่อยู่ในตัว Event ได้นะคะ อันนี้วิธีการ run ก็คือ run ผ่านหน้าจอได้เลย run เป็นแบบ real time หรือ run เป็นแบบ Data History นะคะ พอได้ข้อมูลมาแล้วมันก็จะโชว์ออกมาเป็นแบบนี้ หรือว่าเราอยากจะต้องการให้มัน notification กับ alert ออกไปได้นะคะ Pattern ที่เขาใช้เนี่ยก็จะใช้ pattern เรื่องเกี่ยวกับ Noti Analytics แล้วก็ Projection นะคะ Notification ก็คือถ้ามันมีเหตุการณ์ผิดปกติ process แล้วเนี่ย มันก็จะ noti ไปยัง channel ต่างๆนะคะ อย่างเช่น fraud detection อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าทำเรื่องของAnalytics เนี่ย มันก็คือจะทำ event processing เพื่อเข้าตัวเป็น batch analytics อันนี้เป็นเรียกว่าเป็น lambda architecture แล้วก็เป็นตัว real time analytics อยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้เอาไปใช้กับพวก BI แต่ว่ามันมีอีก pattern หนึ่งนะคะ ที่เขาใช้กันเรียกว่า Kappa architecture ก็คือตัว event เนี่ยผ่านตัว event processing แล้วเข้าถังตัว Data ที่เป็นทั้ง real time แล้วก็ทั้ง batch เพื่อที่จะเอาไป process ต่อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างว่า projection ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำ real time การ summarize ว่ามีคนซื้อ Product เนี้ยเท่าไหร่ ณ เวลาที่เราต้องการกำหนด ณ เวลาที่เราทำ flash sale เนี่ยมีคนซื้อ Product นี้เท่าไหร่ อย่างตัวอย่างเนี่ยค่ะเขาเอา Event 1กับ Event 3เนี่ยมารวมกันว่า Product P123 เนี่ยมีคนซื้อไปแล้วเท่าไหร่ อย่างนี้นะคะทำ projection ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของธนาคารว่าถ้าธนาคารเนี่ยเอาอีเวนต์ตั้งแต่ location ของลูกค้า transaction ของลูกค้ามารวมกับเรื่องของ Channel ของลูกค้าที่ทำงานทำรายการเนี่ยค่ะมาผ่านตัว Event Processing เนี่ยเราสามารถทำได้ตั้งแต่ทำ Product Recommendation ทำ Fraud Detection พวกนี้ทำเป็นแบบ Real Time ได้เลยเวลาที่ลูกค้าก้าวมาถึงธนาคารนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ aggregate เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการ join ก็คือทำได้ตั้งแต่ aggregate join นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่พูดไปไม่ว่าจะเป็น mobile app หรือว่าเป็น location เอา bank transaction เอา user position เพื่อมาทำ product recommendation แบบ real time นะคะ เป็น cross selling แบบ real time อันนี้เป็นตัวอย่างของ fraud detection นะคะ ก็คือ <coughs> ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดปกติกับ transaction ที่เข้ามานะคะ ผ่าน event processing เราสามารถที่จะเอามาทำ analytics เพื่อบอกเลยว่าอันนี้เป็น fraud detection เช่นมี 2 transaction ที่เข้ามาเหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่นะ geolocation ที่เราอยู่กันคนละประเทศอย่างเงี้ย เราสามารถ detect ได้เลยว่ามันเป็น fraud detection นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ alert นะคะ พูดไปแล้ว อีกอันหนึ่งที่เอามาทำได้ก็คือเรื่องของ customer care เช่นมีการกด submit feedback เข้ามานะคะ ผ่าน event เข้ามา ผ่านตัว event broker เข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยผ่าน Watson เพื่อหา sentimental นะคะ แล้วก็ Watson เนี่ยจะตอบกับลูกค้าไปบอกว่าเออมีความผิดปกติขออภัย แล้วจะส่งงานนี้ต่อไปให้กับ operator เพื่อไป follow up ว่าที่ลูกค้าไม่พอใจเนี่ยเพราะอะไรนะคะ อันนี้ก็คือสามารถใช้ event processing เนี่ยมาทำงานได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้เรามาดูเหลือ 5 นาทีจริง ๆ นะคะ พูดถึง webMethods webMethods เป็น Product ใหม่ที่ IBM ซื้อมานะคะ ที่มีความสามารถในการทำ integration นะคะ ที่จะมาแก้ปัญหาพวก silo application พวกแอปพลิเคชันที่ต่อกันตรงแอปพลิเคชันที่เป็นสปาเกตตี้เราสามารถใช้ webMethods ตัวนี้มาแก้ไขปัญหาได้ เพราะว่าตัว webMethods เนี่ยค่ะมีความอันนี้ขอไปเร็วๆนะคะเพราะเหลือ 5 นาทีสุดท้ายแล้ว ในช่วงแรกเนี่ยมันเป็น legacy system ถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ business process management ในปี 2020 เนี่ยเราจะต้องทำเรื่องของ digital transformation แล้วก็ AI ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการใช้ Data ที่ cross กันหรือข้ามกันระหว่างแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราต้องการ tool ที่ เอา Data มาเชื่อมหากันและ transform Data เข้าหากันให้ได้นะคะ webMethods เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ โดยที่ตัว webMethods เนี่ยทำตั้งแต่ พวก API Gateway ทำ ETL ESB นะคะ แล้วก็ iPaaS นะคะ โดยแล้วก็มีฟังก์ชันหลักๆนะคะ ก็คือทำ API Application B2B ทำ file Transfer แล้วก็ทำ Event ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง webMethods เนี่ยเป็น low code กับ no code เหมือนกัน ตอนที่ IBM acquire มาปีที่แล้วเนี่ย webMethods อยู่ rank บนสุดเหมือนกันนะคะกับ IBM เราซื้อตัวที่เป็นอันดับหนึ่งมาเหมือนกัน ที่ทำเรื่องของ integration นะคะ ทำให้เราเนี่ย เวลาที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อระบบเข้าหากันเนี่ยมันจะทำได้เร็ว ประหยัดเวลา เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มีค่าสำหรับเราก็มากกว่าเงินก็คือเวลาที่มีค่ามากกว่าเวลาก็คือ Data เราต้องการ Data Real Time เพื่อที่จะเอาไปให้บริษัทเราเนี่ยทำให้เกิด revenue มีกำไร และกลับมาเป็นโบนัสให้กับพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากนะคะ ตัว webMethods เนี่ยก็เทียบเท่ากับตัว IBM ที่เป็นตัว App Connect นะคะ หรือ API Connect ตัวนี้ แล้วก็มีส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวเป็นไฟล์ Integration หรือว่า B2B Integration ที่ตัวเดิมของ IBM เนี่ยเขาไม่มีนะคะ จะทำให้เรา integrate กันง่ายขึ้น อันนี้พูดไปแล้วนะคะ เหลือ 3 นาทีแล้วค่ะ <coughs> อันนี้เป็นหน้าจอก็คือว่าเราสามารถที่จะ monitor กับ track error ได้เลย เขาจะบอกเลยว่าถ้าการ integration นั้นไม่สำเร็จเนี่ยเหตุผลเพราะอะไร เราสามารถที่จะ monitoring ผ่านหน้าจอที่เป็น UI interface เขาได้เลยนะคะ แล้ววิธีการทำ flow ของเขาเป็น drag and drop นะคะ เป็น node ต่อ node เราก็สามารถที่จะเลือกแต่ละ node เนี่ยมาต่อกันเพื่อทำ transformation หรือดึง Data จากแต่ละระบบเนี่ยเข้ามาหากันได้นะคะ ง่ายในการที่จะ integrate อย่างเช่นการทำ if else เนี่ยก็มาทำ if มาทำ else ตรงนี้เลยนี่ if นี่ else นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขามี adapter อยู่นะคะ 600 adapter ก็คือ เราจะต่อกับ เทคโนโลยีได้ทั้งหมด 600 600 ตัวนะคะ ตัวนี้ มันก็เลยมีความสำคัญมากว่าทำไม IBM ถึงได้ acquire ตัวนี้เข้ามา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีอะแดปเตอร์ที่ต่อสำเร็จรูปได้อยู่แล้วทั้งหมด 600 ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอว่าเราจะรันบน on premise ก็ได้ scale ไปบน cloud ก็ได้ cloud integration นะคะ แล้วก็เขายังสามารถที่จะรวบรวมเอาตัว integration เนี่ยที่เคยทำแล้วเนี่ยมาเป็นเหมือนกับ registry เป็น catalog ใครที่จะต้องการ integrate ระบบเดียวกัน ระบบที่เคยทำไว้แล้วเนี่ยเอามาใช้ได้นะคะ แล้วตัว webMethods เนี่ยอย่างที่บอกมัน scale ขึ้น cloud ได้ โดยที่เป็น Hybrid Agent อยู่บน cloud ก็ได้ ต่อกับ On Premise ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปต่อกับระบบที่อยู่บน cloud ได้ ก็ flexible ในการ deployment นะคะเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่า develop anywhere deploy anywhere develop ตรงไหนก็ได้ deploy ตรงไหนก็ได้เพื่อในการเชื่อมต่อนะคะ <coughs> ก็จะมีตัวที่ต่อได้ทั้งกับ Cloud On Premise ต่อกับ AWS มีตัว Edge Runtime ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำการมอนิเตอร์ได้ด้วยว่าตัวที่ต่อตรงไหนมีความผิดปกติ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้จะโชว์ error message ออกมาเลย fail 1อันนี้เป็นภาพใหญ่ที่สุดหน้าสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าถ้าเราจะใช้ Product IBM เราจะมีถ้าเรามีKafka อยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องมีตัว Event Stream ตัว Event Stream เนี่ยต้องมีตัว Event Gateway มาเป็นตัวคั่นนะคะ แล้วก็ตัวมีตัว Endpoint Management มา Control Policy แล้วก็มีพวก IBM Developer Portal อันนี้ไว้เก็บพวก API นะคะ รวมถึงมี API Gateway ที่เมื่อกี้เขาพูดไปแล้วนะคะไอตัว Data Power นะคะ แล้วก็มีตัว watsonx นะคะ มาช่วยเราทำเรื่องของ recommendation อันนี้เป็นภาพใหญ่เลยว่าถ้าเราจะทำระบบเนี่ย เราควรจะมีไอสิ่งต่างๆ เหล่านี้แหละ เพื่อที่จะรองรับอีก 1,000 billion แอปพลิเคชันที่จะเกิดขึ้น เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้รองรับกับตัวอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตอนนี้การ disruption เกิดขึ้นเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ